FC เรื่อง พ่อเลี้ยงใจร้าย ตอนเดียวจบ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ คุณแม่คะ หนูอยากอยู่คนเดียวบ้างอะค่ะ อยากมีแม่บ้าน อยากมีพ่อบ้าน แม่นึกออกแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่จะจ้างพ่อบ้านให้นะจ๊ะ หรือว่าพ่อเลี้ยงดี พ่อเลี้ยงดีกว่าค่ะ อ่ะ ก็ได้นะ แต่แม่ก็จะไม่รู้ว่าเขาเป็นนิสัยยังไง อารมณ์แบบไหน แปลว่าหนูต้องลองดูหน่อยไหม ว่าเขาเป็นอารมณ์แบบไหนอ่ะ ก็ดีนะคะแม่ หนูจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวมากเกินไป จ้าลูก ถ้างั้น เดี๋ยวแม่โทรหาพ่อเลี้ยงให้นะ ค่ะ เล่นคอมพิวเตอร์ดีกว่า ตุ๊ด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 ยิงมันเลยยิง อ้าวมีมตายเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี พอดีมาที่บ้านฉันหน่อยได้ไหมคะ ได้ได้ได้ พอดีฉันจ้างคุณมาเป็นพ่อเลี้ยงอะค่ะ ได้เลยได้เลย ขอบคุณนะคะ โอเคโอเค เดี๋ยวฉันจะรีบไปนะ ได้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  เราจะไว้ใจดีไหมเนี่ย ลูกจ๊ะ เดี๋ยวแม่ไปแล้วนะ ค่ะแม่ จ้า เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนละกันนะ ชวนเพื่อนไปทำงานด้วยดีกว่า เสร็จฉันแหละ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ หยุดเล่นเกมได้แล้วนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะมีขนมมาให้ ได้ค่ะ หยุดเล่นเกมแล้วค่ะ ไหนขนมคะ <laughs> ไม่มีหรอก <laughs> ไปอาบน้ำได้แล้ว อ่ะ ค่ะ อาบน้ำก็ได้ ทำไมเนี่ย ยังไม่โหดเลย เขาน่าจะเป็นคนใจดีนะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปกวาดบ้านด้วย ค่ะ เย็นสบายจังเลย เฮ้ย ง่วงมากเลยเนี่ย เฮ้ย ง่วงแล้วนอนก่อนละกันเลย ถูห้องน้ำดีกว่า กวาดบ้านดีกว่า ไหนบอกว่าใจดีไง ใจร้ายชัดๆ ทำไงดี แต่จะทนอยู่ดีไหมเนี่ย เฮ้ย กวาดแล้วบ้านอะไรของเขานี่ก็ไม่รู้ หนีออกจากบ้านดีกว่า ไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวแม่กลับมา แม่สงสัยว่าหายไปไหน ทำไงดีอะ เขาก็หลับแล้วด้วย คิดหน่อยละกัน เราต้องทำความสะอาดบ้านให้หมดทุกอย่าง แล้วเขาจะไม่เตือน แล้วเขาก็จะไม่ใช้อะไรเราแล้ว เยี่ยมไปเลย ผ้าเยอะมากเลย ซักผ้าก่อนละกัน เทแฟบไปให้มันเยอะๆเลย ขัด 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 เฮ้ย ต้องไปเอาไปตากอีกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย พ่อเลี้ยงทำอะไรเราเนี่ย ให้เรามาอยู่บนเสาไฟอย่างนี้ มันไม่ได้ปะเนี่ย หรือว่าเราจะไต่เส้นไปเลย ดี ไต่เส้น เดินมาถึงตรงนี้ละ ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดินไป จึ๊บ โห ฉันหนีออกจากบ้านได้แล้ว ทำไงดี ทำไงต่อดีอะ เฮ้ย แล้วจะมีคนเห็นเราไหมเนี่ย ว่าเขา บอกว่าทำไมไม่อยู่บ้าน แล้วก็ว่าทำไมไม่อยู่กับพ่อเลี้ยง เราต้องแอบคน ไม่ให้ใครเห็นว่าเราหนีออกจากบ้าน เฮ้ย เราต้องแอบก่อน ถูหน้าไปกับพื้นเลย เพื่อไม่มีคนเห็น เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นให้ได้ เลย รีบถู เฮ้ย รีบถู ถูเสร็จแล้ว ถูเสร็จแล้ว หน้าเต็มไปด้วยพื้นถนน ปูน เฮ้ย เละเลอะไปหมดแล้ว กลิ่นก็เหม็น ฉันจะแอบ เพื่อนเนี่ย อุ้ย เขาจะเห็นเราไหมนั่น ไม่เห็นหรอก ไม่เห็น เวทีนี้บังอยู่ เวทีนี้ช่วยชีวิต เรานี้เราต้องรีบวิ่งเขาจะไม่เห็นหัวเรา ทุกคน ตรงนี้มีโอกาส มีคนเห็นเยอะได้นะเนี่ย เว้ย แป๊บนึง เราต้องทำท่าขูดดินก่อน เจ็บหน้าไม่เป็นไร แต่ต้องช่วยชีวิตตัวเองก่อน เจ็บหน้ามากๆเลยเนี่ย เจ็บหน้า เจ็บหน้าที่สุดเลย ทางนี้ ทางนี้ไปได้ แล้ววนกลับไปทางเดิมทำไมเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวเราหาอะไรกินสักหน่อยดีกว่า ไป อุ๊ย รถเท่านั้น จะมีใครเห็นเราไหม ไม่มีหรอก โอเค ถอดรองเท้าให้ฉันหน่อยสิ นี่ นี่ เฮ้ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย ไหน เอ้า หายไปไหนเนี่ย ในห้องน้ำก็ไม่มี ถ้ากลับมานะ โดนฉันฟาดแน่ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยว อยู่ไหน บอกฉันมาดูแน่ ซื้ออะไรรองท้องดีกว่า หิวมากเลย นั่นแหละ อันนั้นแหละ มีขนมเพียบเลยมั้ยเนี่ย อุ้ย มีขนมเยอะอยู่ หยิบไปอันละหนึ่งอันละกัน มีตังค์แค่30 บาท ทำไงดีเนี่ย เราต้องหาเงิน เอ้ย พูดไม่ทันขาดคำ เจอเงินแล้ว เอาเงินนี้ไปทำอะไรดีเนี่ยไปซื้อขนมมากินดีกว่า มีเงินอยู่2,030ถ้างั้นซื้อเลย เดี๋ยวเลือกแป๊บหนึ่งนะ เอาอะไรดีเนี่ย บ็อกกาแลตเฮ้ยบ็อกกาเลตเอ้ยบ็อกกาแลตปิด ถูกแล้วนะบ็อกกาแลตบ็อกกาแลต บ็อกกาแลต ช็อกโกแลตบ็อกโกแลตอะไรก็ไม่รู้ ซื้อไป3อันเลยละกันช็อกโกแลต ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจ่ายเงินพี่เขาก่อน ขอบคุณนะจ๊ะ ตังเหลือ30เหมือนเดิมแต่ก็ดีมีขนมอยู่5อัน4อันสิ อร่อยนะ กินอันวันละ1อันก็พอ กลับบ้านได้ละ หวังว่าแม่จะมาแล้วนะ เอ๊ะ เอ้ยอะไรกันวันเนี้ย เฮ้ย นั่นคือพ่อเลี้ยงถ้างั้นฉันต้องขูดดินฉันต้องขูดไปอีกแล้วใช่ไหมขูดไปเลยขูด ขูดไปเลย เขาคงไม่เห็นเรา ถ้าแกกลับมานะ ฉันอุตส่าห์นอนหลับเป็นชั่วโมง แล้วแกหายไปไหนเนี่ย เอาไงดีทุกคน เขาเฝ้าประตูเลย เดี๋ยวเราหาทางเข้าในไหนดีเนี่ย ประตูนี้ไง มีประตูอยู่เข้าไปเลย เข้ามาได้แล้ว โอ้ยยังเฝ้าบ้านไม่หยุดเลย เดี๋ยวเรา แกล้งอะไรดีแกล้งเปิดไฟแล้วก็ไปแอบ ไหนดีที่เดิมแล้วกัน ตรงนี้แหละตรงนี้ ตรงนี้เอ้ย เปลี่ยนชุดมา คงไม่เห็นเราหรอกมั้ง เขาคงไม่มาห้องนี้หรอก เอาแมสปิดไว้ดีกว่าเขาคงไม่เห็นเราหรอก ไหนเนี่ย เอ๊ะทำไมไฟมันเปิดเอง เฮ้ย อะไรเนี่ยอยู่ไหน ยังไม่กลับมาอีกใช่ไหม โอเคถ้างั้นปะ แกล้งทำของตก <laughs> แกล้งทำของตก เดี๋ยวเอาของอะไรดีเนี่ย เอา คิดแป๊บหนึ่งเอาของขวัญละกัน อย่างแรกต้องเปิดบันไดก่อน อย่าให้เขาเห็นเรา จึ๊บปึ๊บโอเค มาที่บันไดนี้แหละ โอเคทำของขวัญตกเลยละกัน เฮ้ย ตกไปแล้ว อะไรเนี่ย เอ้า ของขวัญตกอีกโอ้โห เว้ยลืมไปแอบลืมแอบเอาไงดีเนี่ย หุยสวยแล้วไง เขาต้องขึ้นมาแน่ๆเฮ้ย เดี๋ยวเขาคงไม่เห็นเราหรอก เฮ้ย ต้องขึ้นไปดูละ อยู่ไหนเนี่ย เขาไม่หันมาทางเรา เฮ้ย อ้ายสวยแล้ว ยุง เขามองยุงเขามองยุงไม่ใช่มองเรา ออกดีกว่าออกจากที่นี่จะได้แบบ เขาจะหาเราไม่เจอไง ดีกว่า คงไม่เห็นเราหรอก โอ้ย เขาเห็นเราปะนั่นน่ะ ไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ยดีดีดี ทางประตูดีกว่า ไปออก เสร็จละโอ้ย เหนื่อยชะมัดเลยโทรหาแม่ก่อนละกันโหลค่ะคุณแม่ ตืดตืดตืด เอ๊ะใครโทรมาอีกแล้วเนี่ย ยังทำงานไม่เสร็จเลย เฮ้ยแอบคุยโทรศัพท์ก่อนละกัน แม่รับหนูหน่อยค่ะรับแล้วจ้ารับแล้ว มีอะไรเหรอจ๊ะลูก ก็คือ คนที่แม่ รับเลี้ยงมาเขาใจร้ายมากๆเลยนะคะ จริงเหรอจ๊ะ จริงค่ะแม่จริงจริงจริง ไหนถ่ายรูปแม่มาให้ดูสิ ได้ค่ะ วางโทรศัพท์ก่อนละกัน เดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่ดูหน่อยละกันนะ รอเขาลงมาละกัน คงไม่เห็นหรอก เจอรูปแล้ว แชะ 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 ได้หลายรูปเลย ถ่ายวิดีโอด้วยดีกว่า ถ่ายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวฉันต้องไปตีเด็กนั่น เฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปตีไอเด็กนั่น เฮ้ยได้ยินชัดๆเลย ถ่ายไปเลยสิชึด เย้ ฮ่าฮ่า ต้องส่งไปให้แม่แล้วล่ะ เดี๋ยวดูสักหน่อย เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกดีกว่า ออกทางเดิมเลย นี่ออกทางเดิม นี่ รูปภาพ <laughs> ต่อไปเป็นวิดีโอ <laughs> ดูเลยละกัน ชัดเลย <laughs> คงโดนตำรวจจับแน่ๆ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวฉันต้องสืบดูซะแล้ว ว่าเขาเป็นใคร <laughs> เฮ้ย เหนื่อยละ แม่ต้องกลับมาแล้วล่ะ เลิกงานสักที กลับบ้านก่อนละกัน <laughs> ฉันต้องหาวิธี ฉันต้องหาวิธีการให้เขาถูพื้น เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ เฮ้ย เจ้านาย นี่เธอ เธอพูดอะไร ฉันไม่ได้พูดเลยสักคำ ฉันเห็นเธอพูดว่าต้องใช้ลูกฉันทำไม เอ้ย คุณแม่คะ ว่าไงคะ หนูเจอวิดีโอที่เขาทำร้ายหนูด้วยค่ะ เอาล่ะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ